ของแถมเยอะมากครับ แล้วก็โปรดี 0%
ค่ะ โปรดี ดอกเบี้ย 0%ได้จริงไหมพี่
จริง ๆ ไม่จก
ได้จริง
<laughs> จริง ๆ ครับ 0%จริง
แคมเปญโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0%ได้จริงไหม เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าได้จริงหรือไม่ มาดูกันเลย ต้องสัมภาษณ์ขออนุญาตสัมภาษณ์พี่นิติกรนิดนึงว่าทำไมถึงเลือกซื้อรถกับโชว์รูมโตโยต้านครธนแล้วก็ซื้อกับเซลลแป๋ว
อ่าของแถมเยอะมากครับ แล้วก็โปรดี 0%
ค่ะ โปรดี ดอกเบี้ย 0%ได้จริงไหมพี่
จริง ๆ ไม่จก
ได้จริง
<laughs> จริง ๆ ครับ 0%จริงๆ
แล้วก็ของแถมจัดเต็มไหม
จัดเต็มมาก ๆ เพราะว่าสิ่งที่เราขาดเหลือจากตัวท็อปเนี่ย
ค่ะ
เรา คิดว่ามันจำเป็นก็ขอน้องเขาได้
ค่ะ
นะแล้วก็น้องเขาก็ใจดีด้วย <laughs> ได้เยอะแยะมากมายครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่
เพราะว่าเช็คหลายที่เหมือนกัน
เช็คหลายที่เหมือนกันเลือกซื้อที่นี่
นะ ใช่ใช่ใช่
ดูแป๋วเห็นแป๋ว
ใช่
ผ่านช่องทางไหนคะพี่นิติกร
ก็ YouTube นะ
YouTube
ใช่ YouTube <laughs>
จัดโปรดอกเบี้ย 0%นาน 48 งวดค่ะพี่
ใช่ ใช่
คุ้มค่าไหม
ใช่ใช่คุ้มคุ้มครับ ช่วงนี้ด้วย ช่วงนี้ก็ถือว่าคุ้ม <laughs> ช่วงนี้ลำบาก
<laughs> ไม่มีดอกเบี้ยเลยผ่อนแค่ตัวรถถูกไหมพี่
<laughs> ถูกต้อง ใช่
ถือว่าเมื่อกี้เราตรวจสอบรถกันแล้วถูกใจไหมพี่
ก็ถูกใจมากครับ ครับ <laughs>
ถูกใจนะโอเคค่ะ ก็ โปรนี้นะคะถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ เดือนพฤษภาคมเท่านั้นค่ะ ลูกค้าทางบ้านที่สนใจนะคะ อย่าลืมทักทายเข้ามาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นดีๆกับทางเป๋าได้เลย แล้วก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดด้านล่างนี้ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณลูกค้าทางบ้านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับน้องครับ
ขอบคุณค่ะพี่นิติกร